หนุ่มเชน ณัฐวัฒน์ขอแฟนสาวแต่งงานแล้วล่ะค่ะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่หวานนะคะที่หลายคนชื่นชอบกันอย่างมากสำหรับหนุ่มเชน ณัฐวัฒน์เปล่งสิริวัฒน์และก็สาวแพรพรรำภาที่ล่าสุดนี้มีโมเมนต์ดีๆและมีข่าวดีมาให้แฟนๆชื่นใจกันละค่ะ นั่นก็คือทางด้านหนุ่มเชนลงรูปตอนคุกเข่าขอสาวแพรแต่งงานใน ไอ จี หนุ่มเชนบอกว่า and she say yes I love you ทางทีมงานต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยค่ะ